ฟังกันชัดๆ ทนายพูดแล้วแจ้งความยักยอกทรัพย์ ทวงเงินคืนจากเมียได้ จากกรณีที่นายมานิตหนุ่มใหญ่ร้อยเอ็ดเข้าแจ้งความว่าถูกรางวัลที่หนึ่งแต่ไม่รู้หนังสือ ก่อนที่สามีจะโอนเงินเข้าบัญชีเมียที่อยู่กินกันมากว่า ยี่สิบหก ปี จำนวน ห้าล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่น บาท แต่เมียได้หอบเงินหนีไปกับชู้ ล่าสุดนายมานิตได้ออกรายการโหนกระแส โดยมีหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย เป็นพิธีกรช่วยเจรจาไกล่เกลี่ยค่ะ โดยในช่วงหนึ่งหนุ่มกรรชัยได้โทรต่อสายหาเมียของนายมานิตบอกว่าให้นำเงินมาคืนสามี แต่เมียก็ย้อนกลับถามว่าดูสลากแล้วหรือยังว่าชื่อใครไปขึ้นเงินที่กองสลาก กรรชัยพยายามจะเถียงว่าเขาไม่รู้หนังสือแต่เป็นเงินเขาที่ซื้อสลากนะ เมียก็บอกว่าคุณไปซื้อแต่คนไปขึ้นเงินน่ะเป็นชื่อใครล่ะ พูดกันตามกฎหมาย แถมยังบอกด้วยว่าตัวเองกับนายมานิตไม่ได้เป็นสามีภรรยากัน พร้อมเอ่ยถึงผู้ชายอีกคนหนึ่งซึ่งนามสกุลเดียวกัน และอ้างว่านายมานิตไม่ได้โอนเงินให้ แต่กองสลากโอนให้ ยืนยันว่าไม่คืน ตรวจสอบที่กองสลากได้เลยว่าใครเป็นคนขึ้นเงิน ชื่อใครอยู่หลังสลาก ทั้งนี้ทางทนายแก้วได้ให้ข้อแนะนำทางกฎหมายว่าสามารถแจ้งความเอาผิดได้ เนื่องจากคุณมานิตเป็นผู้ถูกรางวัลที่หนึ่ง ถือว่าเป็นเจ้าของทรัพย์สิน แต่คุณมานิตไม่รู้หนังสือ จึงได้ให้ทางกองสลากโอนเข้าบัญชีภรรยาไว้ก่อน เมื่อสามีเปิดบัญชีแล้วค่อยโอนกลับคืนมา ถือว่าเป็นการฝากทรัพย์ไว้ก่อน สามารถแจ้งความว่ายักยอกทรัพย์ได้ หากมีคนสมรู้ร่วมคิดกับภรรยาก็จะโดนข้อหารับของโจร และไม่สามารถแจ้งความลักทรัพย์ได้ เพราะภรรยาเอาบัญชีสามีที่มีเงินหนึ่งล้านไปด้วย แต่ไม่ยอมนำมาคืนค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณแหล่งข้อมูลข่าวจากสยามท็อปปิกด้วยนะคะ